โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับผม อยู่กับผมมิงมิงกับวันนี้เกม Skill Legends Royale นะฮะ ผมจะพยายามเล่นเจ้า Vanguard Soldier นะ อยากเล่นนะ เห็นเพื่อนๆ แนะนำกันมาหลายคนละ แต่ต้องไม่มีวูนนะฮะ มันไม่มีวูนรอบนี้มา เดี๋ยวเราจะไปหาเจ้า Vanguard Soldier กันนะฮะ เจ้า Vanguard Soldier ยังไม่มา Vanguard ยังไม่มา Vanguard มึงอยู่ไหน เรียบร้อย ไอเวเนยโอเค นักบวช Spirit Priest นะฮะ มา ตรงนี้เท่กว่าเยอะเลย แต่ว่าผมยังไม่มีอวตารของมันนะฮะ เจ้านี่ Goblin Path เอาเจ้านี่นะ เจ้านี่ตอนแรกผมใช้ผิดนะทุกคน เพราะว่าผมเห็นเจ้า limit ของมันที่ 750 นะฮะ ผมก็เลยคิดว่า เอ้ย เดี๋ยววันไหนอ๋อเดี๋ยวค่อยใช้ตอนที่มี skill 1ดาวสัก 3 skill จะได้มีโอกาสเจอ skill rare พวกนี้ แต่รอบนี้ผมจะโชว์วิธีใช้ที่ถูกต้องให้ดูนะฮะ มา รอบนี้ผมจะโชว์วิธีใช้ skill Goblin Path Relic Goblin Path Path 1 Path 2 แล้วก็ Path 3 ที่ถูกต้องให้ดู ถ้าผมได้ Path 2 กับ 3 มาเดี๋ยวจะใช้ให้ดูนะ แต่ว่า Path 1 นี่มันใช้อย่างนี้ เดี๋ยวผมใช้ให้ดูนะ อันดับแรกเริ่มต้นเลย ผมจะเก็บดอกเบี้ยให้ได้ครบ 50 นั่นก็คือผมจะ save ตังค์ให้ได้ 500 ทุกรอบก่อนนะ จะได้มีดอกเบี้ย 50 มาเรื่อยๆ พวกนี้นะ แล้วก็เจ้า Goblin Path กดได้กดเลยนะ ง่ายๆ แค่นี้แหละ ไม่ต้องกักอะไรทั้งนั้นนะทุกคน กดได้กดเลย ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่เจอ skill ที่มันอยากได้ ณช่องเวลาตอนนั้นกดเลยครับผมนะ อย่าเสียเวลารอให้มันขึ้น 1 ดาวอย่างน้อยๆ 2-3 branch นะ ไม่งั้นเพื่อนๆจะเหมือนกับไม่ได้ใช้มันเลยนะ เนี่ยเหมือนกับตรงเนี้ยผมมีของที่ต้องใช้ก็คือเจ้า Dodge Share ฉะนั้นผมจะกดก่อน ไอ้นี่ก็อยากใช้นะ แต่ว่าเดี๋ยวใช้แล้วดอกเบี้ยมันจะไม่เหลือ ฉะนั้นค่อยว่ากัน แต่ว่าถ้าเกิดใช้ 2 อันแล้ว มันทำให้เพื่อนๆได้ดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นมา แล้วได้มาเพิ่ม 2 skill กดเลยนะฮะ โอเค สายที่ผมจะไปก็แน่นอนน่าจะเป็นสายสปิริตโตอ้วนๆนะมันจะได้ยืนนานๆ แล้วก็เพิ่มเลือดจาก 2-3 อย่างตรงนี้ แล้วก็จะทำ chain combo กับเจ้า Magic Crit ให้ได้มากให้ได้บ่อยที่สุดนะฮะ ซึ่งGoblin Path phase 1มันจะช่วย save ตังค์ผม 750 บาท ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากนะฮะ แล้วก็จะต้องมา combo กับตัวที่จำเป็นต้องใช้หลายๆ skill ด้วย เพราะว่ามันจะต้อง random ถูกป่ะ ผมจะเล่นหลาย skill อยู่แล้ว เพราะว่าจะต้องเติมเลือดของเจ้าสปิริตนั่นเองนะฮะ อันไหนดีกว่า นี่ Regen Control ดีกว่านะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็ random ไป อุ้ย ไอ้นี่มัน random ไม่ได้นะฮะ อันไหน random ไม่ได้ ก็แค่กดแค่นั้นเองนะฮะ ของผมจะเป็น Spirit กับ Healing นะ นอกนั้นทั้งหมดผมน่าจะกด random นะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดมี cri boost ผมก็จะเอานะฮะ เพราะว่ามันจะต้องขึ้นสาย cri 1 ดาว เป็นอย่างน้อยเพื่อที่จะได้เป็นพวก chain combo พวกนี้นะฮะ เพราะว่า talent ของเจ้า Spirit ที่มัน Healing แล้วก็ออกมามันจะเป็น Magic Damage นั่นเองนะทุกคน ฉะนั้นเพื่อนๆจะต้องมีอย่างน้อยๆติดไว้เลเวล1นะ แต่ถ้าเกิดยิ่งมากกว่านั้นก็ยิ่งดี โอ้โห มึงออกทีละ 2-3 ลูกนะ โอเคไม่เป็นไรครับผม Damage 1 ผมยอมได้นะ เจ้ายักษ์2หัวตัวเนี้ยก็ บางทีอยากจะถอดสมองเล่นผมก็เล่นนะทุกคนนะ เพราะว่าคือไอ้นี่เอาอะไรดีวะ เอา Healing ก่อน อ่ะ แล้วก็ Dodge เอาแน่นอนนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ cri อันนี้น่าเอามากๆ เอา cri Healing โอ้โห ตรงนี้ก็อยากได้ เพราะว่ามันเพิ่มเลือด อ่ะ เอาไว้ก่อน ยังไงผมก็ยังไม่ชนะช่วงนี้อยู่แล้วนะ เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องพยายามจะรีบเล่นของเจ้า Goblin Path นะทุกคน ถ้าเจอ skill ที่กดได้กดนะฮะ ถ้าไม่เจอก็ random ไปเลยแค่นั้นเองนะ มันเรียบง่ายแค่นี้นะ โอ้ เจ้า Vanguard Soldier ที่ผมตั้งใจจะเล่นให้เพื่อนๆดูรอบนี้เพราะไม่มี wound นะ อีกคนนึงเอาไปเล่นแล้ว เขาเล่นสาย cri กับโล่แน่ๆเลยนะ ทุกครั้งที่เขายังมีโล่อยู่ มีโอกาสที่จะสะท้อนมากระทืบผมนะไอ้นี่ damage สะท้อนน่าจะ 200-300 นะ เลือดผมเหลืออยู่ 26 นะฮะ อยากได้ของเติมเลือดว่ะ Chain นี่ไม่เอาแน่นอนนะฮะ ไอ้นี่เติมเลือดได้ ไอ้นี่ up level ขึ้น อ่ะ energy นะฮะ แล้วก็เอา cri share นะ ตรงนี้เป็นสาย cri ควรจะเอาไว้อันนึงจะได้เป็น chain ได้นะฮะ แล้วก็เอา persistent explosion 1 อัน healing ultimate 1 อัน แล้วก็เอาเป็น spirit โอเค ยังไม่ได้ใช้แต่ไม่เป็นไร <laughs> มันมีของที่ต้องกดเยอะอะ ถ้าเกิดเจอตัวอื่นที่ผมเล็งแค่2สายหรือว่าสายเดียวผมก็จะได้ใช้รัวๆนะแต่ว่ากับเจ้า Priest มืดมันต้องใช้หลายสายทุกคนสายหลักที่มันต้องใช้คือ Spirit กับ cri แล้วก็ต้องมี Healing แจมมาด้วยถึงจะมี Damage สาย Dodge ก็ต้องการเพื่อที่จะมา boost ตัวอื่นพวกนี้นะฮะ แต่ ยังไงมันก็ได้ใช้อยู่แล้วนะเพราะว่าอะไร ยังไงผมก็ต้องกด Random เพื่อที่จะได้ chain หลายๆ skill อยู่แล้วนะ แล้วยิ่งถ้าเกิดผมยื้อได้จนถึงพวก skill 1ดาว 2-3 skill พวกเนี้ย 2-3 สาย ผมก็จะยิ่งมีโอกาสกด random เจอ skill rare ง่ายขึ้นด้วยนะ ยังไงก็คุ้มนะ Goblin Path ยังไงก็คุ้ม ถ้าเพื่อนๆไม่ได้แบบ อันนี้เนี่ยเหมือนรอบเนี้ยผมไม่ได้ใช้ random ไป Healing Shield รอบนี้ใช้Crit Share นะ รอบเนี้ยผมไม่ได้ใช้เห็นปะ แต่ว่า Healing ก็ต้องเอา แต่ยังไม่ต้องรีบไง random ไปนะ แล้วก็เอา Spirit มานะ อันนี้หลบได้จะมี Healing ต้องเอาไว้อันหนึ่งนะฮะ เนี่ยรอบหน้าก็จะเอาเจ้า Spirit ตรงนี้นะ เนี่ยผม save ตังไป125แล้วนั่นก็หมายถึงผม random ไปทั้งหมด5 skill นั่นเองนะฮะ แล้วก็แน่นอน Relic ชิ้นที่3ของผม ผมจะต้องเอาของเติมเลือดนะฮะ ก็ถ้าได้เจ้า Goblin Grinder ก็ดีนะฮะ แต่ถ้าเกิดให้ดีกว่านั้นเอานกหวีดมาก็ได้นะ เพราะว่าตอนนี้ผมบอกตรงๆเลยนะ ใครใช้นกหวีดเป็นนี่ มันจะเป็น item ที่โคตรประหยัด ประหยัดจังหวะในการที่จะ save เลือดมากๆนะ โดยเฉพาะตอนที่ว่าเหลือกัน 2-3 คนใน late game พวกเนี้ยเพื่อนๆจะ control ได้นะฮะ Attack Share นะฮะ แล้วก็ตรงนี้เป็น Healing เอา Healing มาไว้อันนึงนะ ตรงนี้เอา Base Shield ไว้อันนึง เพราะว่าผมจะต้องใช้ Shield Combo เยอะ ตรงนี้ Random ฮะ Random อีก ตรงนี้ Anti Healing เอา Random แล้วกันนะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าจะเอา Dodge Boost นะฮะ Omni Knight ตัวนี้ยังไง Omni Knight ตัวนี้ โอเค ผมเริ่มจะมีฮิวขึ้นมาบ้างแล้วนะ แต่ว่าตอนนี้ข้อเสียของตัวละครผมก็คือ สปิริตมันยังตัวเล็กเกินไปนะฮะ โอเค ดีเหมือนกัน ไม่ค่อยอยากแพ้นะ เพราะว่า damage เขา5นะฮะ แต่โอกาสแพ้ผมสูง เพราะว่าสปิริตของผมแตกไปแล้ว ถ้าสปิริตแตก damage ผมจะหายไปประมาณ ครึ่งหนึ่งเป็นอย่างน้อยนะ โอเค เรียบร้อยไส้ไหล Dodge Boost แล้วก็ตรงนี้เอาเป็น Random 1 ครั้งนะ Dodge Boost Cri Boost แล้วก็ตรงนี้เอา Random 1 ครั้ง โอเค Magic Dodge ผมต้องการนะฮะ แต่ถามว่าจะเอาเลยดีไหม มันต้องเอาอะเพิ่มโอกาสชนะนะ แล้วก็เดี๋ยวเจ้า Medical Explosion ก็ต้องเอานะ Healing กับSpirit คือสายหลัก ที่เจ้านักบวชมืดต้องเอานะฮะ โอเค เจ้า Stinky Lord ยังไง โอ้ ถ้าเกิดติด cri ผมหน้าหงายเลยนะเนี่ย โอ้ยเฮี้ยมติด cri ไอเวเนยเบาๆนะ ค่า cri ของเขาคือ 21% ก็ 1 ใน 5 ก็ต้องบอกว่าน่ากลัวอยู่นะ ดีเมื่อกี้ติด cri แล้วเขาเงินน้อยนะ ผมก็เลยยังหายใจได้ เมื่อกี้ติด cri ไป 400 นิดๆใช่ไหมแสดงว่าเงินยังไม่เยอะนะ เอาไม่เก็บตังค์เลยเอเวนเล่นอะไรเนี่ย บอทหรือเปล่าเนี่ยMedical Explosion 1 อัน Shield Smash ถามว่าต้องการไหม Generate 1 2 3 4 มันต้องการอยู่แล้วนะ เอานะ โอเค แล้วก็เก็บเงินครับผม ตรงนี้ถ้าเกิดเหลือเกิน 75 ผมก็จะกดอีกรอบนึงนะ แต่ว่าไม่เหลือไง ไปเอาสัก 2 ทีดีกว่า มา เอาสัก 2 ทีนะ อย่างน้อยๆได้ 2 skill นะ เจอคุณพี่ต้นไม้ สปิริตเขาตัวเล็กกว่าผมอีก แต่ว่าเขาน่าจะพยายามไปสาย ultimate นะฮะ โอเค ผมแพ้เขานะ เพราะว่าเขาทำสปิริตของผมแตกไปแล้วนะ แล้วก็มีเจ้าคอกาดออกมาอย่างนี้ก็ไส้ไหลเรียบร้อย relic ชิ้นที่ 3 ของผมต้องเอาของเติมเลือดเท่านั้นแหละนะฮะ ของเติมเลือด เติมเลือด เติมเลือด โอ้โห จะหมดแล้ว ไม่มี เอาแล้วว่ะ งั้นก็เสี่ยงดวงกันหน่อย นะ 1 ใน 8 ยังไง สาย dodge โอเค ไอ้เหี้ยมืองานหยาบแล้ว งานหยาบแล้วล่ะนะฮะ โอเค สาย dodge เพิ่มขึ้นมา prevent dodge แล้วก็ตรงนี้ random นะฮะ ตรงนี้เป็น healing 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 regen control นี่ดีมากๆ เอามา ผมไม่เก็บเงินนะทุกคน เพราะว่ามันเก็บไม่ได้นะ ตรงนี้เอา random นะฮะ แล้วก็เอา defense mastery แล้วก็รอครับผม ไม่ใช่รอไม่มีตังค์แล้ว dodge share เดี๋ยวต้องเอา ผมจะไม่เก็บเงินแม้แต่100เดียวนะ เพราะว่าผมไม่มีของเติมเลือดนะ ผมเอาเงินประมาณ 300-500 เอามาเพิ่มโอกาสชนะ save เลือดของผมน่าจะคุ้มที่สุดนะ โอเค 3 ดอกไอ้บ้าเอ้ย โอเค ยังพอหายใจได้นะฮะ เมื่อกี้ผม ไม่ได้อะไรมาเลย โอเค Dodge Share แล้วก็ตรงนี้มี Healing Dodge Shield ตรงนี้เอา Random นะ Uplifting ไม่จำเป็นเอา Random ฮะ แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าผมจะเอาเจ้า Magic Dodge ครับผม ผมต้องเอาเจ้าเนี่ยให้ขึ้น Dodge ให้ไวที่สุด ให้มันTreasure Compass Reward นะ ไม่งั้น ผมตายแน่ ไม่มีที่เติมเลือดทุกคน แล้วก็เจ้าตัวนี้เป็นตัวโคตร late game นะฮะ Vanguard Soldier สาย cri โอเค มี cri โอเค ถ้าเขายังมี shield ผมเรียบร้อยไส้ไหล รอบไหนที่ไม่มี wound มันก็จะโหดอย่างนี้แหละนะฮะ ต้องสู้อ่ะ ไม่งั้นผมไม่มีเลือดนะฮะ เลือดเหลือ9แล้วตอนนี้ ยังไง เหงื่อเริ่มแตกนะตอนนี้ ไอ้ว่าเอ้ย Stinky Lord แตกไปแล้ว1ท่าน เรียบร้อย Magic Dodge แล้วก็ตรงนี้เพิ่ม cri เพิ่ม cri เอากัน cri มา อันนี้ Shield Smash ผมต้องการ Dodge แต่ Shield Smash ผมก็ต้องการเหมือนกัน เอามานะฮะ Attack Miss เอามาอันนึง แล้วก็ตรงนี้ Random นะ Repel Spirit โอเค แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าจะเอาเป็น Call Guard นะฮะ เจอเจ้ายักษ์แดงยังไง อู้ damage 6 ไม่อยากแพ้เลยว่ะ คือไส้ผมมันจะไหลแล้วเนี่ย ดูจากเลือดตอนนี้ damage ของผมไม่มีแบบนี้ ผมน่าจะไม่รอดนะ แล้วก็นั่นก็หมายถึงว่าผมจะเหลือเลือดอยู่แค่3สำหรับการเล่นรอบหน้า ซึ่ง น่าจะไม่รอดนะ <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ย Call Guard Spirit ไม่เอาแล้วผมเอา random Shield Dodge ผมเอาแล้ว แล้วมันไม่ใช่ random ulti ไม่เอาแล้วนะ random ไป random แล้วก็ random โอ้โห แย่แล้ว รอบหน้าผมจะเอา Dodge ตรงนี้นะ ซึ่ง มันก็น่าจะยังไม่ใช่นะ โอ้ งานหยาบแล้วงานนี้ เจอ Forest Ranger ซึ่งโอกาสที่ผมจะแพ้สูงมากนะฮะ เพราะว่าเขาเล่นสาย ulti เขาจะมี Perfect Dodge ออกมาเรื่อยๆนะ โอเค อ่ะ โอเค ผมน่าจะแพ้ครับผม เรียบร้อยนะ อะทำไมผมเหมือนจะยังจะชนะทำให้ผมดีใจเล่นหรือเปล่าเนี่ยคำตอบก็คือไม่นะเดี๋ยวผมก็แพ้นะ เฮ้ยเฮ้ยยังหายใจได้ เฮ้ยชนะออมมี่ไนท์ด้วยเอาแล้วว่ะอะไรเนี่ย ตังผมเหลือเท่าไหร่500เอา dodge ไม่ใช่ agility checker ขอให้ใช่หน่อยโอเคใช่แล้วว่ะ โอเคโอเค โอเค ต้อง random เลือด เลือดเลือดเอาเลือดก่อน แล้วก็ random 2ครั้งนะฮะ อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยนี่ของดีของดี นี่2อันเนี้ยของดีเอาเจ้า Dodge Boost ก่อน นะอุ้ยของดีของดีของดีแต่ผมจะอยู่รอดถึงขนาดนั้นหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะฮะ เพราะว่าเมื่อกี้ผมได้มากี่ skill 9 skill ได้ skill rare มาทั้งหมด3 skill ถือว่าโอเคนะฮะ โอเคโอเค สิ่งที่ผมต้องการเลยถ้าไม่มีคนเล่นสาย ulti มีคนเดียวโอเค ง่ายๆทุกคนเอา Dodge Boost นะฮะเพราะว่าตอนนี้ค่า Dodge ตรงนี้มันสูงอยู่แล้วใช่ไหมเอา Dodge Boost แล้วก็เอา Perfect Rebound นั่นเองนะฮะ ไว้ผมไหว เนี่ยเพิ่มมาอีก12จะกลายเป็น57โอ้โห ต้องเอาตรงเนี้ย แล้วก็เดี๋ยว Perfect Rebound รอบหน้าเพราะว่าผมมั่นใจว่าผมยืนไหวนะฮะ กูมั่นใจมากนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวพอ Dodge หลบได้รัวๆผมก็จะมีช่องว่างให้เจ้า Spirit มันยืนได้นานขึ้น โอเคมา โอเคมา Dodge 75 ต้นเกมมาเลยน้องนะฮะผมชนะแน่นอนนะฮะต่อให้เขาออกมา5ดอกผมก็ยังจะรอดนะถ้าไม่ใช่ว่าดอกแรกมันติดครินะถ้าดอกแรกติดคริผมก็จบแค่นั้นแหละแต่ก็เอาให้ติดก็แล้วกันนะ Dodge 66 มาเลยเว้ย Perfect Rebound จัดไป และแน่นอนผมจะไม่หลบอะไรทั้งนั้นนะฮะ ตรงนี้ไอ้นี่ถึกขึ้นโอ้ของดี เอามันจะได้ถึกขึ้นนะฮะ โอเค มาทุกคนเหลือกัน4นอผมต้องชนะแล้วล่ะนะฮะผมชนะรอบนี้เพราะเจ้า Treasure Compass นั่นเองนะค่า Dodge ของผม66นะโอกาสหลบได้คือ2ใน3โคตรโหด มาผมจะเอาคืนมาแล้วรอบนี้เมื่อกี้เขายำผมสเละเลยนะฮะPerfect Rebound จัดไป Holy Damage ไม่กลัวนะฮะ ผมชนะคอยดูนะผมชนะยังไงผมก็ชนะ นะเพราะว่าค่า Dodge 66เนี่ย มันเกินสายหลบไปแล้วนะฮะ อันนี้ผมยังสามารถได้เงินอีก150บาท random ไปเลยเนาะ1วิสปิริตจะตัวใหญ่ขึ้นเอาสิครับ โอเค random ไป random อีกนะฮะ อีกครั้งครับผม โอเค นี่เพิ่งจะมา skill ที่ผมต้องการใช้มากที่สุด เพราะว่าก่อนหน้านั้นผมแทบจะหัวซุกหัวซุนนะฮะ ตอนนี้ตัวที่น่ากลัวคือเจ้า Vanguard Soldier แต่ผมไม่กลัวมันแล้วนะ เพราะว่าการสะท้อนของเขาจะเป็น Physical Damage ผมหลบได้นะ เรียบร้อย มึงยิ่ง chain รัวๆ มึงยิ่งพังนะฮะ โอเค ยักษ์สองหัวแตกไปแล้วทุกคน มาเลยนะฮะ โอเค magic crit จัดมา ตรงนี้จะได้ healing damage มากขึ้นอีกเล็กน้อย ถามว่ามันดีไหม ไม่จำเป็นแล้วหรือเปล่า ไม่จำเป็นแล้วนะฮะ แต่ว่า random อีกครั้งหนึ่งก็ limit ละ ฉะนั้นไม่ต้องก็ได้นะ มีอะไรที่ต้องการมั่ง ไม่มีเลย เอา random ไป อ่ะ มันจะได้ใช้ให้มันครบนะฮะ โอเค เจ้า Vanguard Soldier กำลังจะเกิดอยู่แล้วนะฮะ แต่ผมเกิดก่อน ผมพลิกมาชนะได้ ผมชนะ1,000,000%ถามว่าทำไมผมมั่นใจขนาดนี้ เพราะโล่เขาจะไม่เหลือเลย อย่างนี้นะฮะ โอเค ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมนะฮะ เจ้าตัวนี้ผมจะเรียกมันว่า Priest มืด ที่พลิกเกมก็แล้วกันนะ มากับเจ้า Treasure Compass Level Phase 3 ได้ปุ๊บพลิกปั๊บนะ โอเค ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วยทุกคน แล้วไว้เจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้บ๊ายบายครับผม เจอกัน วู้ฮู้รู้สึกว่าจะ skill หลบผมจะสีทองใช่ไหม so good นะฮะ นี่แหละคือชัยชนะของผม key นั่นเองนะฮะ Key skill